เผยสเปค Xiaomi 13 Pro จัดเต็มใช้จอแบบโค้งทั้ง 4 ด้าน คมชัดระดับ 2K มีชาร์จไว 100 วัตต์ บนบอดี้เซรามิก เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นต่อไปของทาง Xiaomi อย่าง Xiaomi 13 Series ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลสเปคเบื้องต้นของว่าที่รุ่น Pro อย่าง Xiaomi 13 Pro ถูกเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station แหล่งข่าวขาประจำที่มักจะออกมาเผยข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ โดยครั้งนี้ได้เผยเกี่ยวกับสเปคของหน้าจอ Xiaomi 13 Series ที่ระบุว่าในรุ่น Xiaomi 13 จะใช้หน้าจอแสดงผลแบบเรียบ ไม่มีส่วนโค้ง แต่ขอบหน้าจอจะมีความบาง จนแทบจะไม่มีพื้นที่ของขอบหน้าจอเลยครับ ส่วนในรุ่น Xiaomi 13 Pro จะใช้หน้าจอแบบขอบโค้งทั้ง 4 ด้าน เป็นแบบ 4-way Infinite Micro Curve Screen โดยมีขนาดใหญ่ถึง 6.7 นิ้ว บนความละเอียดระดับ 2K+ และมีค่า refresh ระดับ 120 Hz และยังคงใช้วัสดุหน้าจอเป็นแบบ e-SiC ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอีกด้วยครับ ส่วนสเปคของ Xiaomi 13 Series ยังไม่มีข้อมูลถูกเผยออกมามากนักนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลว่า Xiaomi 13 Series จะมีรุ่น Ceramic Version ที่ตัวเครื่องจะถูกผลิตด้วยเซรามิกเพื่อเสริมความแข็งแรง และให้ความรู้สึกพรีเมียม พร้อมระบบชาร์จเร็วระดับ 100 วัตต์ ที่มีชิปเซตที่ทาง Xiaomi พัฒนาขึ้นมาเพื่อควบคุมการจ่ายไฟและการใช้พลังงานโดยเฉพาะ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ